สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม ส่องป้าเม้าสบายดี ยามสวยๆจักหน่อย8 โมงพี่น้อง ว่าสิออกเมื่อหน้า ว่าสิออกเมื่อหน้าให้ ไปส่งเขาไอ้กับ
สบายดี
รดต้นไม้แต่เช้าเลย หดหนทางหันตี้บ่ลูก
เนาะ
ฮะ
มันควร
มันควัน ไม่ยัง โอ้
อืม ไม่ได้แม่นได้
น่านพอเท่าแซ่ว่ายิ้มแน่ ผู้บ่าวกล้ามาละบิดรถเอาฮะ ป้า บ่าวกลับเข้ามาแล้ว สาวจอย
จอยย่านเขาโกง
ฮะ
จอยย่านเขาโกง
ไปได้เฮ้ย
จอยย่านเขาโกงว่ะเว้ย
ฮะ
ย่านมันไกลอัน 72ออกไปแต่ดึกๆ
โอ้ยไป แต่เช้า เช้าวันทายเราขึ้นมาเนี่ย
<laughs> สบายดีวะ
ตายแล้ว
อีหลีติ
มันเอาจริงเหรอคะแนวนี่วะ
ได้ยังเฮ้ย
เทวาน
ต้นน่ะออกไว้ตั้งแต่ตี 5พู
ออกไปแต่เช้าโอ้
หมดละ เช้าหมด
ยางออกไปเด้
ฮะ
ยางออกไปรถไฟฟ้ามันนะไพ่สอด
เอ้า ตัวไปไหวนะไซจังหายไฟสอด
ไพ่สอดตายแล้วสากแล้วมันสอดจอดจอด
โอ
โอ้ย
จอดจอด
ว่าอ้ย่าบอกคำตานะ
โอ้
ตกลงมันสอดหรือมันบ่สอด
เหมือนสัตว์
โอ้ยกูอยากขาหัว
ตัว
ตัว
ว่าอย่าพี่น้อง
เออหยอกบอกกับ
ขี่ตัววะ
ไปพี่น้องกันรอพี่น้องอันไม่ใช่ปัดเขา ปัดสิตา
ย่านบอกกับโกงเราไปแต่เช้าย่านเอาสอบเขาไปเสื่องไว้ <laughs> ตารุ่นนะพี่น้อง <laughs>
เอาแท้เลยวะ
FC ว่าพันนั้น คันมันบ่ฮอด70เฮ็ดได้ได ไอ้บอกกลับไปนอนน้ำสาวจ่อยแต่คัน70ขึ้นเมื่อละ ให้สาวจ่อยมานอนน้ำบอกกลับ FC
โอ้ยเงินนั้นมันเลยเอาออกน้ำมันมา
เฮ้ยเฮ้ยก็เอาข้าวมากิน อยู่กะตาเอามาแต่งกินเฮ้ย เอ็งว่าสิไปส่งข้าวซุมโต
บ่พยา
มันสิสวยอันงวดสิมาหย่องข้าว
ยังก็ปล่อยมันก็โผล่ว่า เคยเท่าพอได้เก็บเงิน10,000
น่าถูก เฮ้ยเฒ่าเขาได้เก็บเงิน10,000น่ะสะ เอาจานมาใส่เฮ้ยเอาถ้วยมาใส่
เอาไปปล่อยมา
จากแล้วบอกว่าน้ำของใคร
เอาจานกับถ้วยเด้อจานสองใบ
เงินอ้วนี่เงินอ้วนี่ เงินอัวนี่
ว่าไหวหัวเลยเด้อสาวจ่อยอะนะ
เงินอัวนี่
โอ้นำไปหอดหน้าเหรอเด้อ
เออ นำไปเสียงอย่างสิบสิบไพ่ หัวบึกจอยเอาแล้ว
อ้าว
ของแท้
บ่แม่นนางสิไปซอยยกสอบข้าวอีกบ่
อ้าว อ้าวเอ้ยโซ่แบบคือได้ปานคอแห้งเลย
อ้าวเอื้อยเฮ็ดไว้แต่ผู้ ลวก
แต่เอาปลาน้ำขอนอีแม่พวก
บ่ปลาเอามาให้เอาเท่า
เออ
เอ็งตากเอ็ง
เอากินบ่เบิด
แบ่งกิน
เอาไว้กิน
มาพักมันกัน
เดี๋ยวตอนเที่ยงอีก
เอาเก็บไปเอากินบ่อน่ะก็ถือเมื่อหน้านำ เมื่อกินอยู่หน้า
เออพวกปั่นเขาหิวอีกจังน้อยฮะ
จังได๋หิวมาอีก
พอปากกากสิหิว
กะสุกเชิญพอได้อุ่นท้องย้อนได้ฮะ
ใช้เขาก็สิว่าอีกพวกปั่นเขา
เออถือเมื่อ
คือหอมจ้ะ
อ้าวเจียวปลาคองสั่งว่า
มาไม่ได้วัด
ปลาแดกคอง
ไปทำมาได้ เดี๋ยว เออได้ประคอเนาะ
เราจึงตักใส่ขึ้น
ต่อไป
เอากินให้สวยแหละหิวข้าวแหละ <laughs> มึงสิโกงกูบ่ได้ว่ากูต้องไปติดตาม <laughs>
โกงเลย
เดี๋ยวมึงเอากระสอบข้าวไปเสื่อง
ใครแต่นั่งนับกูเป็นนั่งกับสิพัง
<laughs> เออแมน
นั่งกับสิพังคนอื่นนับแล้ว
นางนับบ่เป็น
เนื้อปลาทอดอะไร
เจอโกงคือเก่าเลยจอยเอ้ยนับบ่เป็นน่ะ
<laughs> เฮ้ย บอกกับว่าเจอโกงคือเก่าพอต้นนับเลขบ่เป็น
นับเป็นนะ
นับเป็น มันพอได้หัวได้จ่อยนี่โอ้ย
นับเป็นนับแนวใด
นับ ชอบชอบชอบ
หนาลอก
คือ
หนาลอกจนเบิดโอ้ย
ทำมันนะ
นึกว่า
จะแสบหูจะเจ้า
นึกว่ากบลอก นึกว่ากบหลอกข้า
เป็นหมู่กันเนี่ยพอได้หัวเลยเนาะ
ท่าพร ท่าพร
พอได้หัวน้ำนางได้ ตาหัวจ่อยอะไร
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อแซ่บแท้
ทำกันพี่น้อง
เฮ้ยมันแล้วหน้าเรียบร้อยโต๊ะชีได้พาเอาบ่าวกัปตันไปหาหมอได้
หนึ่งพัก
มาบนไปได้
โต๊ะเบิ่งหน้ามันดูฮะ
หนึ่งพักไอ
ไป
หนึ่งพักจำแจว
บ่ได้ไปได้สัน
หมอไป
สมเว้าแนวนั้น ก็ไปนำกันแต่วะ
บ่
ทอดปลาช่อนลวกผัก แจ่วแซ่บๆ
ปลาคอ
สิไปอะนะผู้ใดจอยเอ้ย บ่ไปน้ำติสิไปวัดท่านวัดพญานาค
ไปไกลบ่ได้
บ่ไปน้ำบ่วัดพญานาค
ไปไกลบ่ได้
โอ้
พาเมียบักไล่ไปอะนะ
ใส่ๆน้องบอส
เออ
บอสเอ้ย
มามา
กินข้าวน้ำแม่จ่อยเด้อกินอยู่ผู้บ่กินกับป้าป้าบ่
มาแม่ร้อย
มาเด้อน้องบูม
สะออนข่าวได้ผม
เอาตกได้ลูกตกตกตก
ตกอ่ะ ตก หนึ่ง
เพื่อนในโซนมีแต่ผักปังบ่
จอมส้นนี่ให้กินข้าวต่างหากกับป้าปานี่ FC ว่าเคยเฒ่ากับน้องบอสคือบ่กินข้าวนำ ใส่
มาสิ้นหำ เอาคงสิเด้อ
คนขายเขาให้กินน้ำ
จอมยุ่งจอมยุ่งไปกินอยู่ในกับป้าปา แล้วแล้วบ่ลูก
เออใจ
โอ้ยแล้วแล้วโอ้ย
หนึ่ง
แล้วแล้วบ่ลูก
อยากปลาแห้งมันหมักปลาแห้ง
เอออยากป้าแฮะโอ้ย
มาหาสิ้นก่อน
เอาใส่ปากให้น้องแน่
มา
เบิ่งมามาสิป้อนมา
ให้อ้ายป้อนลูกให้อ้ายป้อน
มามา
คอแห้ง
ไป
หมักปลาแห้ง
ปลาแห้งมากินเด้อ
อืม นั่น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 ลงนี่
งาปลา
ไปพ่อป้าเซ่ถึกนะซื้อมาอันเห็ด
เนื้อเขาแล้ว
โอ้ยเฮ็ดไว้ไว้โอ้ยห่างบ่
อ่า
วันนี้เลื่อนอีกหรือ
ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้
ยังบ่ได้เลื่อนบ่ได้เลื่อน
ออกมาแล้ว
ไม่น่าจะมาได้ว่าจัน
เขานัดมื้อนี้เนาะ
ออกมา เข้าไปอีก
ไม่น่าจะมาได้ว่าจันเจ๊ลังว่า
ไป ไปว่าว
เจ๊ลัง
อยู่ไสอะน่ะ
ผู้อยู่ที่สว่าง
โอ้ย
อ้าว
ไปจะสิว่า
โอ้ยเดี๋ยวมาคำพู้นแล้ว
แกนคำสบายดีมาพี่น้อง
ฟังเบิงฟังเบิง มาอยู่ดอก
จะเตรียมโตมาสิมาแบกเข่าด้วยนี่นะ
อาต่อเขาแล้ว
เขาบ่ทันปั่นจะเขาสิมาตอนใด
อ่า
ยังบ่มีกำหนด
เรียกบ่ายไปจ้ะ
อันถามน่ะก็จักโมงโอ้ยที่เอ้ยที่บ่เข้าใจรถบัสบ่
เอามาหอดบอน
บ่
เขาสิกำหนดให้บ่ว่าจักโมง
คือมันเข่ามันลายเนาะบ่คือตะกี้
ซา ซาเฮากินเอาว่าคำ
ไอ้หลังแล้วว่า
บ่ค่ำก็ยันบ่ค่ำก็ยันบ่ายนะ
ไอ้หลังแล้วว่ามื้อนี้สิมาได้หรือบ่ยังบ่ฮู้
คำกระเทียงนี่ละ
ทำบ่ายเที่ยงนะ
เราอ่ะ
ทางได้ปั่นอยู่แล้วมื้อนี้
ใครถามบ่ได้นี่ดอก
เขาว่าขึ้นมาฮอดที่สว่างแล้ว
อืม
ฮอดสีสว่างแล้ว
อยู่เฮือนลุงส่วน
แน่ยับขึ้นมาล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็มาเลยนะ
เออใกล้
ยับขึ้นมาแล้ว
สไลด์กองพูนนะหั่นน่ะ
ฮะ
สไลด์กองพูน
ไอ้กองกับช้าง
ลองก่อน
เขาต้องหลัดมาเฮาอยู่แล้ว
คันสั้น เขาก็ต้องไล่เลียไล่ขึ้นมาเพราะเขาเก็บล้านเขาแล้วแหละ
อ่า
มาต้นได้ก็อย่านะ
แม่น
เพราะว่าเราสิมาเขาน้องสโน่นี่มันก็ล้านเบาแมวแน่ มันต้องไล่ขึ้นมาเรื่อยๆตามนั่นน่ะ
เออเราไหลมาติ
เออมันต้องเก็บไหล
มันวิทย์แล้วเด้จุ่มนั่นน่ะจุ่มลุงก้อนบ้านดงน่ะสี่แยกสามแยกน่ะ
เปลี่ยนคิวกัน
มันวิทย์แล้วจุ่มน่ะ
มามากินข้าวไอ้ที่
ก็ขึ้นมาลุงส่วนนี่ก็
ฮะ
มันคือมาเก็บแถวนี่นะห้วยไร่นี่ก็แล้วเวลาขึ้นว่าเขามาในบ้านเขามาบ้านแล้ว
แน่ เขามาสีสว่างแล้วก็ไล่มาเขาน้องสโน่บัดนี้บ่
ทางที่น้อยออกมาพี่แล้วบัด
พี่ จังเข้าจุ่มน้ำมงบัดนี้หน้าภาคหวย เออ
กองที่ใช่แล้ว
เพื่อสิแล้วยังถ่ารถอึกกระทึกอยู่
ปั่นตัวได้กับปั่นดอก กองไหวแหละ
แม่กองมากะทาแม่นวลกะทามีแต่ผู้ทารถบัดนี้
หลายเนาะ
เรียนคิวกัน
ใครแต่มันเป็นกองหั้นแล้ว
กองจะพาแยงไว้แหละมันกองไว้ไหนหน้านี่ที่ปวกนำนะตัวมันอันตรายนะ
เอาเถอะ
มันบ่มีแยง
ของอะไรเรากองใส่ๆเนาะ มากินข้าวที่
เอาเลยเอาเลย
เติมตาม
มากินแล้ว
กินแล้วอะไรเด้
ว่า
นี่สองคนนี่พนันกันจ่อยมาตั้งแต่เช้าๆพยันเบากับโกง
ก็ยังวะเนี่ย
อันพนันกันเมื่อคืนนี่ เข้านะคันเลย70สอบนะ สิให้สาวจ่อยมานอนนำ
เออ
คันบ่ฮอด70นะ FC ว่า ให้บอกกลับไปนอนนำสาวจ่อย
แล้วบอกจะทิพย์นะบอก
ตาจะครัวได้ยังไง
สงสัยเขาจ่อยเรื่องมานอน
เป็นยัง
มี
น้ำมันนะครับตันลีอยู่ต่อ
มีแต่เสียกับเสียแท้เฮา
เสียก็เสียเลย
บ่ฮอดไปให้ไปนอนน้ำสาวจ่อยเลยไปให้สาวจ่อยมานอนนำ
ลุ้นกันเด้อ
อันนั้นจ่อยเสียหรือตัวเสีย
มาเริ่มขอจบกัน
จบ
จบกัน
สิมาจบเอาอีหยัง
จบกันนะ
จบกัน
จบกันจบกัน
มันเป็นยัง
จบจบ
จบกัน
ไปเรื่อยจบ
คันบ่ฮอด70นะจบเพิ่นว่า คันเลย70น่ะมันบ่ยอมยังว่า
70 ปลายมันต้อง75ขึ้นไปได้จอย
นาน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 หาลายเบี้ยวอีกแล้ว
มีต่อรอง
อ้าว 70ปลาย
เฮ้ย
อีกแล้ว
มันต้อง75ขึ้นไป
จอยหาลายเบี้ยวอีกแล้ว
มีต่อราคาขึ้นไปกันเลย
คัน 71 72 73นี่ยังบ่แม่นปลายเด้มันยังอยู่
เออ
จอยบอกกูสิได้นอนอยู่บ่นี่ <laughs> กูสิได้นอนอยู่บ่นี่ฮึ
ต้องมี ต้องมีเสร็จแล้ว
จอยออกเมื่อหน้าแต่เช้าๆว่า ของรถว่าสิมายามเช้าเนาะเฮ้ย
โอ้หมักปลาแห้ง
ตบตบตบ
โอ
เว้ยป้าป้าป้อน้เขาเนี่ยได้ป้อนเขาลูกผู้อิ่ม
ย
มันกินอะไรใช่ไหม
แซ่บบ่ลูก
กินข้าวที่
ไปไหม
แซ่บบ่
ตามตามมา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
ตามมา
เนี่ยมันมาก
พูน
มาละ
โอ้
กินเนาะ
หมักปลาแห้งบ่ลูกบ่
คันป้อนเขาแห้งสิอ้วน
ตามมา ตามมา
อีละ บายดี
ตามมา
บายดีนานกับข้าวถือใจ
แล้ว
ป้อนเขาแห้งอ้วน
นา น
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยม
เยี่ยม
โอ้ โอ้โอ้ ลุงที่บ่มากินนำ
อะไรกิน
เยี่ยมแบบนี้ที่
เยี่ยม
บ่แมน
ผม
เนี่ยได้แต่นิ้วซี่
เราเห็นไหมกินเห็ดไปได้
นี่โป้เออเยี่ยม
ผู้นี้
เออ
เห็นเป็นเองมันแต่น้อย
ว่า
บอกเยี่ยมมันก็ยกนิ้วซี่
สไปคือกันและเยี่ยมแนวนี้สไป
นี่สิ
นิ้วซี่เยี่ยมนะ คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจได้
ไปเลยพี่น้อง
กินแล้ว
ทำคลิปต่อๆไป
ยกทั้งดุ้นอยู่แล้ว
ขอให้ทุกคนโชคดีและก็มีความสุขที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอ
เยี่ยมนะ
ยกทั้งแขนเหรอ
ของป้าเม้าเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยเด้อจ้า
บายด
บ๊ายบีายพบกันคลิปหน้า
นี่ยังอยู่นี่
บ๊ายบายจ้า
สบายดี